ไปกับ อ้าว กลัว
พี่น้องไปแล้ว พี่น้องง่ายมาแล้ว
เป็นจั่งใดพี่น้อง แม่นบ่นี่ ห้อยไม้บ่นี่
ไม่
ปิ้งแต่
ฝนก็ปล่อยๆ ให้บ่ได้แห้งดอก ถ้าแม่นแห้งเลยไปดำนา
โอ้ มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกับหยังจ้า
กินข้าวกับตำบักหุ่ง แกงเห็ด
ไผตำ
สาวร้อยตำจ้า
แม่นบ่
แม่น สบายดีพี่น้อง
แซ่บเค็ม นี่จ้า
แซ่บอร่อยมาก
อันนี้คือ แกงเห็ดเผาะใส่เห็ดปวกแช่เย็น แต่ก็บ่ทันได้ดน ประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ปิ้งเป็ด
2 อาทิตย์
บ่าวสุกเพิ่นซื้อมาฝาก เพิ่นก็ยังตามมากินอยู่ได้พี่น้อง <laughs> ไส้กรอกบ่าวสุก
ว่าจะเฮ็ดสู่กินเนาะ
มา มา มาจ้า ขึ้นนา นาก็จนระบาย จนระบายจ้า
พี่น้อง เตรียมมาลาว่าขอเหงื่อขอแห้งให้เด้อ
แล้วล่ะเด้
แล้วล่ะพี่น้อง
เหลือแต่ตะกร้าตาหนึ่ง
ตอนแรกก็นอนบัดนี้
คันฝนตกมื้อแลงเจ้าก็บ่ได้นอนดอก
ให้มันตกขึ้นก่อน ขยันแล้วมันบ่ตก <laughs> เป็นตะโง่
แล้วจะเอาไอศกรีมมาเลยมา โอ้ยพี่น้อง เจ้าบ่ค้อนหัวแน่บ่จ้า นั่งบ่ได้สะเทือนบ่จ้า งึกงักงึกงักอยู่
เจ้าพี่น้องงายหลัง
มื้อก็ได้กลับแล้ว ดีใจบ่นี่
อ่ะ ปิ้งเป็ดยัง งอกมานอนขวบ
เจ้าอื่นนั้นเป็นหยังบ่อยากไป แต่ละปีคือเป็นหยังคือมาอยู่เจ้านี่ เจ้า
เจ้าเขาปล่อยเขาด่ายังมาอยู่ ถามอ่ะ แล้วจากตรงนี้สิไปตรงใหม่บ่นั่นคนมาจากแทนก่อนอยู่นี่บ่ไป
เอาปีที่แล้วนั่นเนาะว่าสิเมื่อแล้วก็ให้ตั้งวันละ300ก็ยังบ่ไป อยู่นี่วันละ200กับพากันอยู่ว่าซั่น
อืม
อยู่นี่บ่ได้จ้างแพงเด้
นะ
เต็กพี่น้องเอ้ยมาคงเต็กเต็ก
เบิดตอนนั้นตัวนี้มา
นี่
กินลายได้เบาสุกเลย
อิ่มแล้วนะนี่
บ่เอาแบ่งเขาเจ้าเตรียมไปโลด
แต่บ่าวออยบ่อิ่ม
เบิ่งกระโตก่อนนะกว่า
เขาเจ้าให้ อันเด็กน้อยซุมนั้นแหละพี่น้องจ๋า
เจ้าของส่งบ่อยู่พี่น้อง
เพราะว่ามัน
คุณสาย
มากินอยู่พี่มานอนอยู่พี่เพราะ
เอามาแล้วบ่
ไปกัดข้าวก่อน
กับกันเนาะ
อืม
เห็นคน
ปีนี้ เฮาได้ข่าวร้ายแล้ว มีคน
อืม
ทางปักเซ่มาสอน
มันบ่ทันได้ออกง่วงอ่อยอย่าเพิ่มเว้าอ๋อ
อืม
คนปากเซ่กับปากเซ่เถอะ
สิบ่ได้ลายจังได้เห็ดนาลายส่ง
อืม หน้าแนมจนบ่สุดสายตา <laughs> ความยาว
อย่างซาลา
อืม หน้าทงบักใหญ่มัน
ก็เป็นอะไรจัง
จะกินบ่หลายวะ แซ่บ
ถ้าไปเที่ยงเทิงบ่มีรถแค่ แค่นั่ง
เห็นไปกินข้าว
เอามาแต่เขาเจ้า
เนี่ยโกงพี่น้องดูเกิด พาหนึ่งสองพามันเต็มเตียง
เอิ้นว่า ดังไหนแยกวง
จ้ะแน่นอนค่ะ
ดังวงกินข้าว
ดังยังดังเปียงหรือดังปืน
ดังไป
ตอนแรกว่าสิปิ้งจะเมื่อคืน
เป็นบ่
ทอดกินข้าว
คอยว่าปีกเนี่ยคักกว่า มันหอม
เอาออกมาบ่ทันบ่
แต่ว่า
ท้ายมาแล้วแต่ปลามันหลายแล้วปิ้งปลากับปิ้งอยู่เบิดคืนเลย
คันแบบนี้ทอด
อ้อยบอกมา
เดี๋ยวสิไปสรุป
ตอนแรกปลาทองจับตัวนี้น้อย
เนาะค่าใช้จ่ายของ
กลัวบ่อิ่มแบบนี้ไปสิไปซื้อมาใหม่กูเลยนี่ชวนเอามาซอยบนเลย
ตึกได้บ่
ซื้อให้ใหม่อยู่กันเพิ่นไปซื้อมาใหม่เรื่อยๆหลายบัดนี้
ยามแลง
เพิ่นให้ปีตัวน้อยกว่าสิไปซื้อมาใหม่ก็ได้กว่า
และพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอขอบคุณ
เพิ่นไปซื้อมาใหม่
ขอบคุณครับ
ทีมงาน
ถ้าเบิ่งแล้วพี่น้องสิไปตกอีหลีเชื่อข้อย
ที่มาซอย แล้วก็มาดำหน้าไฮสู้ปีเนาะปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้ว ปีหน้านี่ สงสัยสิบ่ได้มาอีกแล้ว
บ่กินบ่กิน ขาแขวมึง
ไปเรียนหน้าบ้าน ไปแล้วนะ
แซ่บปะจ้า
แซ่บหลาย
อ่ะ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 
เบิ่งแซ่บคักเนาะ
คนดู
<laughs>
เป็นกำลังใจ
เงินมันหนังหัว
มาจนหัวขวัญพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยเลย
เงินอย่าไปต่ำเด้อลูก
ไปกับกูเนาะ อ้าวกูว่า
พี่น้องไปแล้วพี่น้องง่ายมาแล้ว
เป็นจะได้พี่น้อง งานวันนี้ห้อยไหมวันนี้
อืมไม่
พิมพ์แต่
พี่น้องจะกี้ไงายหลังได้ชุบเจ้านะไงายหลัง อืม ลมมันมา
เอิ้นพี่น้องกับบ่ทันบ่
บ่ได้
บ่สุกแล่นน้ำพี่น้องกับบ่ทันดึงหัวไว้กับบ่อยู่
ที่ได้ได้เขาว่าเอาลมมา
บ่สุกดึงหัวไว้กับพากันตกเหวจนเบิด
ไก่
เฮ้ยกลัวได้บางหนึ่งนี่
เนื้อ
ตก
พี่น้องพี่น้องอะไรอยากหัวก็อยากหัวจะ
ตก
อีเงินถือมาจากหางมันบอก
เล่นอะไรเลย
บ่ลม
ลม
ลมพัด
ลม
โอ้ย ใส่ลายอีเงินอีกแล้ว
เอามันมากกว่า10 ล้าน
ทำอะไรก็ผิดมาแต่นี่วะ
ไปยืนบ่อนไก่พอดี
เนาะเดี๋ยวไป 50,000 สองไปแสน
มันเลยพี่น้องไล่ตายเงื้องับเงื้องับง่ายซะ
เขาจะเห็นหลังคาแบบตะกี้
ใจคนงานปีที่แล้วบ่เลย ใจคนงานปีที่แล้วบ่เลย
ได้ยังล้านครับ
สัตว์ป่า
ล้านไปนะ
เรียนบาทว่า
4 หรือ
ก็
7
พันอีกบ่
5 7
แย่หัวหน้าดำแล้ว
เขาดับหน้าเฮิงเลย
หน้าชุมปีก็ได้พิเศษชุมปี
เขาดำแล้วเนาะเขาจะมา
แม่ได้คนละ700
บ่แบบนี้แหละ
ได้คนละ500เมื่อวานนี่เขา
พร้อมกัน แต่ว่าคนงานบ่หลายเด้
เมื่อวานนี่เขาว่า 200
คนนั้น
ได้คนละ500
ญาติพี่น้องกับบ่ได้มีใครมาซอยเลย จากคน
มันได้ลายมือเนาะ
ลงจาก700เหลือ100 บาท
ชอบมากที่บ้าน อาทิตย์เดียว
ที่คนมาสอยได้เขาเอ็ดที่เขาบอกเออ
เฉพาะมันนี่ก็เกือบล้านนะ
อืม
เออเนาะ11คน แล้วคนละแสนกะล้านกว่า2
ล้านแล้ว ล้าน
ล้าน
แน่นอนแน่ๆหั่นก็จ้างว่าหั่น มันเท่าไหร่
จำผู้ใหญ่เบิด
จำผู้ใหญ่เบิด
ก็ไม่อยากนาเล็กน้อย เขาจะมา อาทิตย์
7 มื้อ
8 มื้อ
8 มื้อทั้งมื้อ
8 มื้อ
หนึ่งวันเสาร์วันเสาร์เขาลกก้า
เขาลงวันศุกร์
อืม
เข้านาไล่
วันเสาร์แล้วเขาก็
ยามแลง ยามวันเสาร์เขาดำนาลงกาแน่ อืม
จะเห็นกินเป็นแซ่บแซ่บจ้า
บ่ง่ายอีกเนาะวันนี้เนาะ
หิวข้าว
แต่คนหิวข้าวบ่ปากบ่ตีง
เหนื่อย เหนื่อยหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
มันเป็นธรรมดาของการเห็น
แกงเห็ดปวกแกงเห็ดปวกต้องหาไม้ใหม่ๆนะต้องหามาเมื่อยๆเนาะ แกงเลยแซ่บอืม
ยังแซ่บไว้เนาะ แกงใส่ผักนั่นนะ ต้นหยัง
เขาไปหากับเจ้าบางหันเขาลากจนหอดเที่ยงคืน
เฮ็ดนะ
ไปพบอะ
มันอย่างเงี้ยเขาจะบอก
น้องอะ
เขาว่าเอาใส่อันนั้นนะใส่เครื่องซักผ้านะ
มีหูสั่นเบิด
หมุนปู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 
นี่แห่งของฝากนะ
ใส่แผลพร้อมเนาะ
อืม อืม
สะอาดขนาดเลย
ซื้อมาก็ใช้ร้อย
ของฝากไหมเขา
เออก็เอาไว้กินเอง
น้อง
ปิด นั่น
เจ้าก็จะเมื่อกับเมื่อเลยมืออื่น
เจ้าเลยค่ะ
เดี๋ยว
พอได้งานแต่เช้า
เกือบพี่น้องหัวแตกมึงหนึ่ง
เขาไปค่อยว่าว่า
โอ้ยมีน้ำกระเจี๊ยบกูได้นี่
เริ่มไปเขา
ที่น้ำกระเจี๊ยบปะ
เขาเมื่อบอกยานะเขาเปลี่ยน
ไม่ได้บอก
ได้เหรออืม <laughs>
ข้าวต้มเองนะแซ่บแซ่บ
น้อยหนึ่งเลยใส่น้ำแข็งพอแล้ว ให้มันจางลงหน่อยหนึ่ง
มันสมโพธิบอกแต่ว่า
บ่มันหวาน
ไม่ได้หวานนะเขาจะต้มหวาน
นะครับ กำลังกินติดจางหน่อยหนึ่ง เฮ้ย จึงเย็น
รอตายเลยจ้า
อิ่มพี่น้อง
กินอาหารว่างต่อ เอาไอติมบ่
ตามมาออยคนละอย่างว่าจัก
มันอยู่
ให้ร้านกินนะเต้ ให้ร้านกิน
เนาะ อยากก็ไปตากกินเอง
<laughs> ร้านอยากจะตายก็บ่ให้ร้านกินพี่น้อง
ถ้าลูกหลานน่ะอยากก็มีสิแต่งเองเลย
ซื้อกิน
ก็จะบุ
มันเป็นสมๆเนาะ
โดน
ไปกินไปบอก
มันบริบูรณ์น้ำห้างดอกบีบูน้ำข้าวขาย เรือปกช่อง ถ้ามีแต่เอาตัวอยู่ในตู้เย็น
เรากินมาแล้ว
กินได้อยู่
ได้อยู่ ร้าน
เนี่ย คุณชื่อ
ฮอทดอก
ข้าว
แล้วบอกแห้งมันก็สิติดเหลือง
อ๋อ
เฮ้ย
คำนี่แหละ
บ่ติดดอก
ตีดโทษ เคยอยู่แล้ว
คำว่าอันนี้เนี่ย
กะ ก็อย่าบอกนะพญายูทูบ สังเกตปากคอยแล้วก็จะไปแจกใบเหลืองใบแดงไม่ได้นะ
อิ่ม น้ำตาอยากย้อนเนาะวันนี้อิ่มเนาะ
มันนอน
มื้อเช้าเพิ่นเห็นบ่าวสุกก็ยังย้านเนาะ
ย่านบ่
เลย
ให้หอมอยู่
บ่คันเอากล้องเจ้าจะเอ๊ะจะเอ๊ะจังซี่นะ
แล้วกันเกอะ เอาวะ
เอากล้องล่อมันก่อน
หยอกเอ๊ะเจ๊เจ๊จังซี่แบบเฮ็ดคือเด็กน้อยนะเพิ่นลึกนะเพิ่นก็บ่ย้าน
หยอกเล็กน้อยบ่เก่ง
มันฮู้จักใหญ่นี่ใหญ่ไปแล้วแบบฮู้จักเบิดฮู้จักอย่างฮู้จักนั่นฮู้จักนี่แล้ว
มันย่านทรงผมกว่าบ่จัก
รู้จักจะไปแล้วเนาะรู้จักพ่อรู้จักแม่แล้ว
ฮู้จักอยากไปฮู้จักพ่อแม่แล้ว ฮู้จักหยอก
กลางคืนมือเท้าหาเลยตาหลับเท้าแม่อยู่แซ่ บ่เห็นแล้วก็แม่นลูกเลย
แบบสมองมันคิดน่ะเนาะมือ
เออ
มันอยู่บ่อยอย่างประมาณนี้
มันอยู่แล้วก็นอนต่อ
แต่ว่า เขาเคยลุกปลามันแต่ละมื้ออะมันแบบระแวง
เนาะ
ก็จะก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แนมเบิ่งก็ลาบต่อหมอ
อ้วน มันหนักโตมันแล่นได้อยู่บ่นี่
บอกหวยจำงวด
แล่นหนู
งวดที่สี่ที่ห้าเงียบอิ่มซิม
<laughs> แล่นได้หนูคือสิบ่ทัน
เจ้าแม่เงิน
ถูกกับตายวะ
เจ้าแม่น่ะเนี่ย เห็นอยู่ไสแล้วเอาขามไปปัวอยู่ไทยบ่
รอบสี่นะโอ้ยมันเล่นโตคือหยังนี่บ่ชุก
แล้วขามไปปัวอยู่พุ่นบ่
ฮะ
คือว่าเห็นเอาขามไปปัวอยู่ไสอยู่ไทยบ่
รถเหยียบหลังหมอ รถคันไหน
อืม
มาเจ้ายังอยู่ มันอีดีเจ้า
ยังอยู่ ยัง เกือบตายคือกันนะพุ่นน่ะก็ได้ <laughs> เฮ็ดมันให้มัน
เห็นอันบ่หน่อยอันถ่ายห้อยยิบเป็นตะยะแท้
อืม นี่ก็เฮ็ดมันบ่
บ่
อยู่บ้านเฮ็ดมันเกือบตายญ้อนเฮ็ดมัน
ซักยาคุมไหมมา
เป็นมันมา ตัวแม่
อืม แต่มีถันซักยาคุมซักยาคุมนั้นเป็นโรคอิหยังแหละ
ไปก่อนฉันเหนียวยังสวัสดีค่ะ
ไปหาหมอบัดนี้หมอก็ว่า ให้อันนั้นเฮ็ดปาดอันนั้นนะเขาบ่ให้ซักเขาว่าหมามันสิ
สบายดีพี่น้อง
ก่อนมันหลุดออก
ตาย
บอก
เขาแล้วท้องมันเป็นหยัง
เขาก็สิปาดแบบคนนี่มั้งเฮ็ดมันก็ดิปาดข้อนั่นข้อนี้แล้วก็สิ นี่ของเขานะ เขาหยิบแผนบ่ดีนะ จะเป็นญ้อนเขาหยิบจะเป็นญ้อนเราดูแลบ่ดี